นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตจะยังอยู่ไม่ถึงไหน บอกชีวิตว่าจะอยู่อีกไม่ไกล บอกชีวิตให้จำไว้ให้ทำดี นาฬิกาเดินเข็มทีละนิด บอกชีวิตให้ทำดีให้เป็นศีล เพื่อสะสมผลบุญบารมี เพื่อสู่ภพที่ดีเมื่อจากไป จิตใจดีคิดดีคงดีนัก พูดดีมีคนรักมากมายเหลือ กระทำดีได้ดีมีเหลือเฟือ ไม่ควรเบื่อทำดีทุกที่ทาง ไฟในใจรุมเร้าเผาดวงจิต ไฟชีวิตรุกโชนโดนกระหน่ำ ไฟทั้งหลายที่ห่มลุกเข้าครุกธรรม คือไฟกรรมราคะรากจากอารมณ์